หอยเลื่อย กินแบบนี้เลย อยู่กิน ก็ สวัสดีค่ะ มื้อนี้อายพาพี่น้องมากินอาหารชั้นสูง สูงสุดแล้วก็ต่ำสุดเหมือนชีวิตคนเลยเนาะ แล้วก็มีผักสลัด มีหมากแตง ผักเน่า ผักกาดหินค่ะบ่ได้เด้อ ถ้ากินกับน้ำลายแตก แล้วก็มะเขือม่วงนะคะ อันนี้เป็นหอยเชอรี่ โอ้ ไหลลงหมด ตั้งสูงโพดบ่ฮะ ประมาณนี้เนาะ ได้บ่ นี่เนาะ คำแรกนะคะ บ่มีข้าวเลยจ้า คำแรก น้ำลายแตก ได้เชฟมาจากฝรั่งเศสทำให้นะคะ อร่อยมาก หอยเลื่อย กินแบบนี้เลย บอกนาเกตว่าไปเบิ่งโทรศัพท์ให้น้าอายแน่ สุดท้ายเมมเต็ม อายกินไปแล้วสองหน่วย อันนี้ก็เกือบหมด แซ่บแฮง เอาใหม่ เอาใหม่ เอามาค่ะ มาค่ะทุกคน เริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่า ความจำเต็ม กินจนหมดจาน เว้าอยู่ผู้เดียว แม่ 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 โอ้ อันนี้ก็กินหมดละสองหน่วยละ หอย แซ่บคือเก่า ไปซื้อมา 150 บาทนะคะ อยู่บ้านนาล้อม ผักเน่า เคยเบิ่งเมื่อกี้นี่เต็มจานอยู่กิน3 นาที ไผ่บแซ่บไอ้แซ่บแซ่บผู้ใดสนใจสินค้าอย่างกระทักได้นะคะเจียวบองก็ยังขายน้ำปลาแดกก็ยังขาย
ไม่กล่าวถึงตัวเอง
ขนมจีนแผ่นรัดก็มาแล้วนะคะ สั่งได้นะคะทุกคน
เห็นก็บ่เอา จนเบิดเลย
เอาอันนี้คือบ่มีหำตัวผู้บ่
ตัวเมีย
ฮะ แม่นบ่ บ่มีหำอะ
บ่มีหำตัวผู้บ่
เริ่มงงกับชีวิตละ เอิ้นหอยจะมีหำ งงปะ อันนี้คือถือ ผักเน่าแต่เน่าคือใช่ นี่นะคะ หอย ไข่ หอยเชอรี่ แม่ไหนอ่ะอยู่บำเกะ ฮะ
อือฮึ
กัดกระเทียมคำ กระเทียมเตะดัง อยู่บ้านเฮาอยากกินหยังก็ได้กิน อร่อยมาก ขอบคุณซีฟู้ดจากร้านเจ๊กาลเกต สั่งได้นะคะ พรีออเดอร์ 5 ปี ถึงได้กิน
เป็น
อร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้
ก็แต่งงาน
ลูกหลาน
ไม่ใช่ดาว
บ่มีหยังบ่เหม็นเลยมันนี่ใครแต่บ่ได้นอนนำกันเนาะ ถ้านอนนำกันนี่อย่าตดได้ทีน
เพื่อน แล้วก็พาตัวเอง
รับรอง ไม่เหลือ อยากนะอยากกินน้ำ น่าจะใส่
มาจะกินหมูกระทะ
เห็นไฟเหมือนมาสองเฮือน
สองพันไข่
คุณ
มาเดี๋ยวแอนกินข้าว
มาได้แอนเดอร์
โอ้โห
มา
หาอะไรให้ย่อย กินผักขัดก่อนหน่อยดมเลย ไปตลาดไหน
พอสบาย บ่มีหยัง ทำแล้ว มือไป
ไปใช่ไหมเนี่ย
เชียงเครือ วันศุกร์
เอาให้รู้ว่าเนี่ยใส่ผ้ากันเปื้อน
ใส่ผ้าเป็นเกณฑ์
เริ่มอิ่มแล้วล่ะ
อีกระเทยอีกระเทย ตีบเลสะดุดขา
อยู่ใส่มาแล้วบะ
ยังเห็นลงสตอรี่
แล้วทุ่มเท
ตัวจริงน้องไม่ได้น่ารักขนาดนี้นะ
ดีน่ารักน่ารักก็พอแล้วปะ
ตัวจริงไม่ได้น่ารักขนาดนี้ ฮะ น่ะบ่เห็นหน้า
น่ารักก็พอแล้วปะ
คนที่ไม่เคยกินไม่ต้องคิดจะกินได้จ้ะ
นี่
หอยนี่นะ
คนนี้
เฉพาะคนที่ชอบ
มึงไง
เขาให้บูลลี่หมูเลยนี่
เอามา
ไม่ใช่
น่ารักก็พอแล้วปะ
เป็นน้อง
ป๊าป๊าล่ะ ฮะ ถอดรองเท้าไหม
9 ครึ่ง
ตัวสุดท้ายนะคะ
จะเอาลูกอะไรให้เลือก
เคี่ยวเอาไหมผักอ่ะ
เอาลูกอะไร จะเอาลูกอะไร
ชิ้นสลับ
ฮะ
เอาลูกอะไร
เอาสิ
เอาสับ
เอารูปหัวใจ
หัวใจมันเล็กเกินไปเอาไว้ติดโทรศัพท์นั่น
มาสวัสดีค่ะหน่อยแล้ว
อ่ะ
ป้าฮะ ป้าก็คิดถึงนะ
นั่นอ่ะ
เร็ว
ไอ้ตุ๊กตาตัวนี้
เอาสติ๊กเกอร์ สวย พี่โบจะเอาลูกอะไรให้เลือก
ได้หมดเลย
บ้านเมืองกินได้หมดครอบครัว คอยกินผู้เดียวแซ่บเสย ก็หลาย มันใหญ่บ่เป็นก็ต้องกินให้หมด
เป็นยอดเลย
ละลายในปากกันทีเดียว
ไอ้วางขีปนาวุธ
มีแต่บีนตก
แมว
ขนมครกอย่างนี้ ขนมครกอย่างนี้
ไฟเอ็มคือ
ฮะ
ไฟ
ไฟเอ็มคือ GTA 5วัยรุ่นไฟเอ็มเธอครับเธอขา นับทำอะไรอยู่นับ ทำอะไรอยู่นับ
สปอย
ตกฮะ
ใช่สปอย
ตกเอามัน
เข้าหลักแล้วค่ะ
ต้องอ่าน
แซ่บเสย โอเคนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับวันนี้ไอ้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเลยแหละเดี๋ยวจะเด้อบ๊ายบาย เพลินขอบคุณค่ะ